สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ สามสาวของเราอีกอัน ชบาแก้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้กำไลทองนะ อันนี้พี่ดวงดาว อาบน้ำกัน กำไลทอง เธอทำอะไร ต้นไม้นี้เธออย่าให้มันพังนะจ๊ะ อย่าให้มันล้มนะจ๊ะ พี่ดวงดาวอย่าสอนน้อง พี่ดวงดาวสอนน้องมาดีเหลือเกิน กำไลทองบอกว่า ขอขัดก่อนค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของแม่ควานนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ ไม่ใช่เป็นวันหยุดนะคะ <laughs> ขอลาหยุดนะคะ ทำงานเปลี่ยนวันหยุด โอ๊ย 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 ฉันมีความสุขเหลือเกิน โอ๊ย ฉันคัน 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 ตัวหนึ่งนะคะก็ร้อน อีกตัวหนึ่งก็ให้อาบน้ำก่อน ช่วงนี้ฤดูร้อนนะคะ ร้อนมากๆ นะคะ น้องช้างนะคะ ก็จะทำการนะคะ ล้างตัว ล้างตัวนะคะ ตลอดนะคะ ต้องอยู่กับน้ำตลอดนะคะ นี่หาพี่ดวงดาวก่อน
แอบลง ลงแอบ
พี่ดวงดาวล้างเนื้อล้างตัวแล้ว พี่ดวงดาวคนสวย
แอบลงเร็ว ลงแอบ แอบลง แอบลง ใหญ่ด้วย แอบลง
<laughs> สาวสวยของเราตัวใหญ่ดูนะคะ โอ้ย ลุกนั่งก็ลำบากเหลือเกิน ให้ฉันนั่งเนี่ย
แอบลง
โอ้ย ให้ฉันนั่งเนี่ย ไม่ดูตัวฉันบ้างเลย
เรียบ นอนเรียบ
เก่ง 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 เก่ง
นอน เรียบ แอบลง เรียบเร็ว
นู่น โครมแล้ว โครมแล้ว เธอจะไปทำอะไรน่ะนะ เดี๋ยวต้นไม้ก็พังหรอกนะ เดี๋ยวต้นไม้ก็ล้มหรอกนะ
แอบลงแล้ว ลง ลง
กำไลทองบอกว่า
แม่มา
จะให้พ่อควาน
แม่ลง
ทำอะไรนะ ทำถ่านเหรอ <laughs> เก่ง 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 พี่ดาว ดูนะคะ ดูท้อง อาบน้ำ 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 ขออนุญาตลงคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รักและเมตตาครอบครัวของเรานะคะ พังดวงดาวกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านค่ะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเราค่ะ